สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยล่ะ แฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนำนะคะ ทุกๆ ท่าน พ่อๆ แม่ๆ ที่น่ารักทุกคน สิมาเว้าความฝันสู่ฟัง ฝันเห็นซ้อกับบอส ฝันเห็นอีหลีเด้นี่ คือแม่นเพิ่นคิดฮอดข่อยบ่ คือข่อยคิดฮอดเพิ่นแฮงโพดบ่ หรือจั่งใด อันฝันเห็นนี่ คือจั่งไปหลังเวทีนี่ล่ะพี่น้อง แต่บ่แม่นไปลำเด้ คือจั่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยแล้วเข้าไปหลังเวที แล้วไปเห็นอันรถจอดอยู่หลังฮ้าน เห็นซ้อแต่งตัวผู้งาม ผู้งาม อยู่เทิงรถคันนั้น ว่าเป็นรถแต่งตัวใหม่พะนะ รถแต่งตัวคันใหม่ อันเป็นคอนเทนเนอร์ เป็นอัน คือรถพ่วงนี่แหมพี่น้อง เป็นคือรถพ่วงทางหลังนี่แหม แจ๊คกี้เลยว่า เอาป๊าด หัวหน้าซ้อ โอ้ย คิดฮอดเด้ เอายายแจ๊ค ซ้อเลยว่าจั่งซี้ เอายายแจ๊ค เจ้ามาจั่งใดเป็นได คือถามข่าวกัน อยู่ในความฝัน แล้วบาดนี้ แล้วอันบาดนี้ เอาก็เลยท้วง เอา คือได้รถคันใหญ่แท้ซ้อ รถแต่งตัวใหม่พะนะ บ่ทันโดนหัวหน้าได้ย่างมา หัวหน้าบอย ย่างมาใส่เสื้อกล้าม และกางเกงลายดอก เสื้อกล้ามสีขาว กางเกงลายดอก ย่างมา ย่างมาแล้วอันก็เลยว่า เพิ่นเลยบอกว่า เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 โอ๊ย อัดคลิปอยู่กับเมียน โอ้ย เพิ่นมาหาเสียง เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 คือแม่เลขสิมี 3 นั่นแล้ว บาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวไม่อยากไล่แต่บาดนี้ ฟ้าวไปเนี่ย เขาสิเว้าความฝัน เบอร์ 3 เบอร์ 3 โอ้ย เบอร์ 3 เบอร์ 3 ไป เบอร์ 3 ฟ้าวไป สิกาอยู่ กาจังกา เบอร์ 3 ไป ไปซะก่อนเบอร์ 3 ข้อยเว้าความฝันบ่ทันแล้วอยู่ บาดนี้พี่น้อง แล้วความ บาดนี้พี่น้อง ไปแล้ว เบอร์ 3 ไปแล้ว <laughs> บาดนี้ อันพอตั้งแต่อันถามแล้ว ลาวเลยว่า รถใหม่ตัวยาย ว่าซั่นว่า ไว้ถ้ารองรับแขก ว่าซั่นว่า ไว้ถ้าให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับน่ะ ไปอยู่ คล้ายๆ แบบว่าพี่น้องไปยามแล้วไปอยู่ แล้วเทิงรถแต่งตัวนั่น เพิ่นให้อันแฝดอยู่พะนะ ให้เพชร น้องเพชรกับน้องพลอยอยู่ กับยายแตนเวลามันน่ะจะได้นอนมันแคบ หมู่ข่อยเลยย้ายลงมาอยู่ตาราง มาอยู่รถคันใหม่พะนะ ความฝันพะนะพี่น้อง บ่แม่นเลขสิออกกัน เลขรถแต่งตัวหัวหน้านี่สิเลย ตัวใดบุล่ะ ไปเบิ่งหั่นแหน่เด้อ นั่นล่ะมาสอนสู่ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย เบอร์ 3 เบอร์ 3